สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 515 ก่อนจะนอนอีกแล้ว ก่อนสินอนอีกแล้ว มื้อนี้เราสิพามาส่องเพื่อน นี่ ตึงๆ พลัง 46,000 SSR สี่ตัว มีด้วง HP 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 โอเค ตอนนี้บ่มีผู้ใดมีของฟ้าดอก น้อย อันนี้ก็สองดาว โกลเด้นบอลสองดาว วัคซีนสองดาว ข้อยสู้สามเทื่อแล้ว สู้บ่ได้ พลังมันห่างกันโพด แล้วก็มาม่า โอ้ย มาม่าอร่อย 14,000 เพิ่งเล่นนี่ อันนี้คนนี้ แล้วก็ โอ้ เลเวล 33 พลัง 37,000 สูสีเว้ย สู้เบิ่งกันนะจักเทื่อ ขอดวลหน่อย เอา โอ้ ขอบาคุซัน เอา ลองเบิ่ง ไป เปิดออโต้ไปเลย ช็อต ไฟฟ้าช็อต ตึง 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 หายไปครึ่งหลอด พลังจิตทะลวง ฟูกิ ตุ้ม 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 อุ้ย เหี่ยวไปครึ่งหลอด อัลติไป ปาบ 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 ตายสอง โกลเด้นบอลยิง ตึ้ง โอ้ หน้ากากหวานตาย โอ้ย โอ้ย อิโซโกะข่อย กองอีก เอา ติดกันก่อน โอ้โห เอา ตายสอง เอา ใต้ดินพิโรธ ตึง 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 โชะไป หน้ากากหวานบ่ตาย โอ้ ถืกเผาไหม้ตาย ถืกเผาไหม้ตาย อยู่ 33 ต้องเอาทัดไปอยู่แถวหลังแหม มันค่อยอันนั้น มันค่อยสิรับอันนั้นได้ ค่อยสิอยู่ได้โดน มา อันนี้กะคุยกันหลายอยู่นี่คนนี้ ได้สี่โตพู้นเนาะ ของข้อยยังบ่ทันได้มีหยังอยู่ อันนี้ก็คล้ายๆ กัน ได้ไอ้ โอ้ 47,000 ได้ปุริ ปุริ ปุริ พีซัมมอนเนอร์ อันนี้ก็มีด้วงกับไอ้นี่ กับไอ้ของฟรี เฮ้ย ผ่านด่าน ผ่านด่านข้อย ติดอยู่นี่ นักกล้า นักล่า นักล่า ได้ดาว ได้สองดาว จีนัส แล้วก็สิผ่านด่านอันนี้ ด้วง แล้วมันบ่มีหยังให้เฮ็ดละมื้อนี้ โอเคครับ เฮากะคลิปนี้ มื้อนี้เฮาก็พอส่ำนี้ นอนละ เพราะว่ามันเบิดทุกอย่างละมื้อนี้ โอเคครับ ไปแล้ว